อืม เหมือนผมจะซวยนะ คือ คือน้องตั้งเป้าให้ผมไปเจ็ดสิบห้าดาวใช่ไหมล่ะ แต่นี้อะไร หกสิบห้าดาว ขาดอีกสิบดาวเหรอ สิบห้าดาว ใช่ สิบห้าดาวนั่นแหละนะ แต่ไต่ไปถึงร้อยดาวก็ได้นะ แต่ก่อนอื่น นี่ฮะ บูล็อก เข้ามาแล้ว ด้วย ยูนิค แต่ไม่ใช่หรอก อันนั้นมันเป็นท่าเตะฮะ ซึ่งมันมีปืนฟ้าหมัดฟ้าหมัดที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีหรอก แล้วสุดก็ประมาณนี้แหละ สิบเอ็ดแล้วก็สิบห้า ปรับแต่งได้ ถ้าคุณมีชุดนะ ถ้ามีสกินแล้วอะ ซึ่งผมไม่ซื้อหรอก เพราะว่าเห็นเห็นไหมล่ะ เจ็ดสิบเอ็ด จะซื้อได้ไงอ่ะ เออ ซึ่งเซตที่ผมใช้ก็ ไปรอดอยู่ รอดแหละ ก็ ก็เคยรอดมาแล้วอะ ก็ใช้เซตนี้แหละนะ เล่น เล่นไปเรื่อยๆ ชิวๆ โดนด่าบ้างอะไรบ้าง เล่นแก่ชิบปิ่ง <laughs> เอา เอาไงงั้นน่ะ โอ้ ไม่รู้สิ <laughs> ก็สว่านก็แสวงนะครับ อืม อืม น่าด่ามาก <laughs> น่าด่ามากเลย แต่ละคนแต่ละวัน โอ้โห ลูกซอง ลูกซองแล้วก็เอาคีย์ไปกัน เอาใช้ให้คุ้มค่าฮะ โอเคเห็นละ
พบศัตรูแล้ว
อื้อหือ อีคีลดไหม ไม่ลดเลย ไม่ติดนี่ ไปแล้ว
First blood.
ช่วยด้วย
ใจเย็นนะพี่
ขอบคุณนะ
ผมไม่มีอะไร วิโอ้เสีย skill ฟรีเลยพี่ อะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าไปซ้ำเขาสิ เดี๋ยวชีวิตมันจะยุ่งยากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ <laughs> โอ้ไปซ้ำเขาวันนี้ เล่นยากนะพี่ ไม่ห่วงคนเล่นเลยอ่ะ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
เอ้า โทษที พอดีซื้อ อี คี ให้พวกคุณแล้วครับพี่
Heading to supply point.
แล้ว skill เป็นเพราะพวกพี่ด้วยอะไรรีบผ่านเลย skill หายเลยอ่ะ โอ้ อุ๊ย เกือบไป
พบศัตรูแล้ว
เกือบหลับ เกือบหลับนะ
กิล cooldown อยู่
เอ้ามันซ้ำ มีตัวเล่นนี่ สวย มันเล่นหุ่นเราหายอ้อ
First blood.
เสียใจ แต่เพื่อนก็เจ็บ สวย <laughs> เฮ้ย อะไร เอ็นมันไม่สอบมันไหนเบานะ อุ้ย นึกว่าใคร นึกว่าใครครับพี่ นึกว่าใครแต่ ผมรักกันแล้วครับ เล่นได้ไหมเออ สวย <laughs> ครับส่งภาพมา ส่งงานได้เจ๊กมาก รู้เปล่า เอาล่ะ เราจะใช้ลูกซองแล้วกันนะ
ไปตรงนั้น
แล้วที่เหลือก็อีพีนะ
ฟื้นฟูอี พี ให้ทุกคนแล้ว
ขอของหน่อย
วิ ไปแล้ว <laughs> ป้องกันได้อยู่ ป้องกันได้อยู่ ผมไปแล้วเด้อ โอ้ยเหี้ย มันเข้าอีหีไหมเนี่ย
First blood.
สวยอยู่ แต่มีสองนะ แต่มีสองนะพี่ อุ้ย อะไรพี่
Double kill.
เกือบเกือบไปกันละ เกือบแล้ว เกือบ เกือบหลับจริงนะ เกือบหลับจริงนะ <laughs> เกือบหลับแล้วอ่ะ ขออัพแทนลูกซองหน่อยนะ
ของอยู่นี่
รับไปเลย
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ขอของหน่อย ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ของอยู่นี่
<laughs> ถึงเส้นดูแปลกๆ แต่ก็เล่นได้ เอาเอาแบบนั้นแล้วกันนะ เซตดูแปลกแต่เล่นได้ <laughs> คิดซื่อละ คิดซื่อได้ละโอ้ยปิดหมอกด้วย เขาเล่นปลาหมอกครับ คนคนนี้เขาเล่นปลาหมอก ผมผมสมไม่เจอเลยครับ <laughs> โอ้ดูดิ เล่นปานหมอกแล้วเรายิงได้ไง เออ นั่นแหละ อะไรเนี่ย วิชาอะไรของเขาเนี่ย
First blood.
หมอบยิงโจรได้ <laughs> เออ จะตายแล้วเพื่อน
จะตายแล้ว
เอาดิ เข้าไปใส่กัน เข้าไปยำนัวมัน เดี๋ยวผมปากกระป๋องนะครับ แต่นี่แม่งใจนัวใส่ผมฮะ ฮะ ติดได้บอ โอ้ เห็นไหม คุณทำให้ผมติดได้บอเลยอะ ไม่สามารถวาร์ปได้เลย ปิดเหมือนไม่ได้นะ สวยโยครับพี่ ตัวท้ายอยู่ไหนครับพี่ ผมยังหาไม่เจอเลย เดี๋ยวนะ โอ้ย อ๋อ เห็นละ เห็นละ ไอ้นี่ ไอ้นี่ ขอเลยละกันตัวสุดท้าย อย่าไปซ้ำเขาดิ ชิวๆครับพี่ ก็ได้ดาวเพิ่มนะ ถึงจะทุลักทุเลหน่อย ก็ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะ หกคิว <laughs> ร้านเขาล้วนๆเลยนะ เอ้ย เมื่อกี้เลขอะไรนะ <laughs> เอาละ เอาตามนั้นนะ เออ ตามนั้นตามไหนวะ คือ ขอไปได้ใช่ไหม ใครรับแอดเนี่ย ใครรับเอสครับพี่ เงียบปากดิ โอเคครับ ไม่พูดครับ โอเคครับ ไปกันเลย จบคลิป เขาบอกให้เงียบปาก